ก่อนไปชมคอนเทนต์มาดูกันว่า KEMOLAC แพ็คของดีขนาดไหน
ซื้อของออนไลน์ต้องที่ KEMOLAC ขอบคุณสำหรับการรับชม ผมอยากจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการรีวิวนะผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมมากกว่านะฮะจากการใช้งานจริงของคีย์บอร์ด 2 ตัวนี้นะฮะ Fire68 กับ ATK68 ว่าใช้งานจริงแล้วแตกต่างกันยังไงครับคือผมก็อยากจะให้ความเห็นในฐานะที่เป็น user ฮะคนหนึ่งที่เราก็ดูรีวิวของคนอื่นนะแล้วสมมุติว่าเราดูรีวิวแล้วเราก็เลือกซื้อตัวใดตัวหนึ่งมาอย่างเงี้ยแล้วเรามาดูว่าเฮ้ยมันตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการเราหรือมันดีจริงอย่างที่เขารีวิวกันหรือเปล่าพอได้มาแล้วปุ๊บเฮ้ยมันใช้งานได้เหมือนที่เขารีวิวหรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้นน่ะเอาเรื่องที่เหมือนกันก่อน2ตัวเนี่ยที่เหมือนกันแบบชัดๆเลยนะคือหน้าตานี่แม่งเหมือนกันแบบเหมือนกันยังกะแกะเกือบจะ 100% เลยครับถ้าเกิดมองแบบเผินๆนะมองไกลๆนี่คือรูปร่าง layout ทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว ATK68 งานประกอบมันดีกว่าด้วยความที่เคสมันเป็นอลูมิเนียมมันจะมีน้ำหนักมากกว่าครับและเป็นอลูมิเนียมแบบ CNC ด้วยนะซึ่งมันจะต่างกับกรณีที่ใช้การฉีดอลูมิเนียมครับซึ่งกรณีนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดฟองอากาศหรือมีรอยขรุขระที่ผิวได้ครับแต่ว่าจะไม่เกิดกับ CNC ครับผมทีนี้เรื่องที่ Fire68 เหนือกว่าก็คือเรื่องหลักๆคือเรื่องสเปคเลยฮะเนื่องจากว่า Fire68 เนี่ยมันเป็นคีย์บอร์ดที่ออกมาทีหลังมันก็จะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆต่างๆที่ ATK68 ไม่มีครับก็จะมีอย่างเช่นเรื่อง polling rate ที่ 8,000 ปรับ rapid trigger ได้ 0.02 ซึ่งตอนแรกมันปรับได้ 0.04 ครับแต่ว่าล่าสุดเขาออกเฟิร์มแวร์ที่ออกมาทำให้ปรับลงได้ถึง 0.02 ออกมาแล้วฮะล่าสุดเลยแล้วก็ปรับความละเอียด rapid trigger ได้ทีละ 0.02 มิลครับคือละเอียดมากๆเลยฮะแล้วก็มีฟังก์ชัน SOCD แล้วก็ในซอฟต์แวร์เนี่ยปรับไฟ RGB ได้หลายรูปแบบมากกว่าครับแล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเยอะครับผมทีนี้ความเห็นของผมส่วนตัวที่ผมใช้งานมาทั้ง2ตัวเนี่ยคือต้องพูดอย่างนี้ฮะ Fire68 เนี่ยมีฟังก์ชันที่เยอะกว่าก็จริงแต่ว่าเป็นฟังก์ชันที่ผมเองนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยไม่ว่าจะเป็น polling rate ที่ให้มาที่ 8,000 เนี่ยผมเองก็ใช้แค่1,000เดียวครับ SOCD ผมไม่ได้ใช้เลยเพราะผมไม่ถนัดครับลองเปิดแล้วคือไม่ถนัดผมก็เลยปิดครับแล้วก็ฟังก์ชันของการRapid Trigger ที่ลงได้ต่ำเนี่ยต่ำมากๆ 0.02 เนี่ยคือแต่ผมเองอ่ะผมปรับที่ 2.0 ด้วยซ้ำนะ 0.02 เนี่ยโหเอาแค่ว่า 0.1 เนี่ยมันก็ลั่นง่ายมากแล้วฮะวางนิ้วลงไปเนี่ยนิดเดียวลงน้ำหนักนิดเดียวคือลั่นเลยครับสรุปว่าฟังก์ชันที่เหนือกว่าของ Fire68 เนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยแต่ในทางกลับกันเนี่ย ATK68 เนี่ยคือด้วยความที่เคสเป็นอลูมิเนียมครับมันจะให้ความรู้สึก feeling ในการกดใช้ที่ดีกว่า เสียงดีกว่าครับ มันรู้สึกพรีเมียมมากกว่าแล้วอะไรต่อ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้คีย์บอร์ดในการทำงานในการเล่นเน็ตแชทอะไรต่างๆด้วยฮะ ซึ่งก็พอๆกับการเล่นเกมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว feeling การพิมพ์ที่ดีกว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกฟินกว่าครับเวลาใช้งาน และอีกอันที่ผมชอบ อันนี้ส่วนตัวเป็นพิเศษนะ ไฟ RGB นะไฟ RGB เนี่ย Fire68 มีมาให้หลายโหมดมากกว่า แต่ว่าใน ATK68 มันมีโหมดหนึ่งครับที่เป็นภาษาจีนอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าผมใช้ Google Translate แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษว่า magnetic radiation ครับ ซึ่งโหมดเนี้ยไฟ RGB มันจะสว่างขึ้นตามแรงที่เรากดลงไปฮะยิ่งกดแรงก็ยิ่งสว่างครับ แต่เวลาเราผ่อนนิ้วออกมาเนี่ยไฟ RGB ก็จะค่อยๆ จางลงจางลงครับ ซึ่งผมว่าอันนี้มันเจ๋งมากครับ สรุปก็คือจะเลือกตัวไหนให้ดูที่การใช้งานดีกว่าครับ คือถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้คีย์บอร์ดที่เน้นฟังก์ชันที่แบบเอาแบบครบๆเลยนะ ครบที่สุดเท่าที่คีย์บอร์ดตัวหนึ่งจะทำได้ในปัจจุบันเนี้ยถ้าคุณต้องการใช้ SOCD ไป Fire68 ได้เลยฮะ Fire68 มี SOCD ให้ใช้แต่ ATK68 ณ ปัจจุบันยังไม่มี SOCD เพิ่มเข้ามานะฮะโอเค แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่อง SOCD คุณคิดว่าคุณคงไม่ได้ใช้มันหรือเคยใช้แล้ว และคุณก็ไม่ได้ชอบ คิดว่าไม่ใช้มันแน่ๆ และคุณอยากได้คีย์บอร์ดที่ feeling การใช้งานมันดีกว่า เสียงดีกว่า รู้สึกพรีเมียมกว่า พูดง่ายๆคือคุณเน้นที่ประสบการณ์การใช้งานมากกว่าฟังก์ชันมาที่ ATK 68 ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นคีย์บอร์ดที่ดีทั้งคู่นะ 2 ตัวเนี่ย แล้วทางร้าน KEMOLAC เองก็มีจำหน่ายทั้ง 2 ตัวนะฮะ ลิงก์การสั่งซื้ออยู่ด้านล่างครับ ไปช้อปปิ้งกันได้เลยครับ